เมนูวันนี้เราจะตำถั่วกันแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง จ้า บักพริก บักพริกบ่ต้องใส่หลายปานใดดอก มันเผ็ดอยู่แล้ว มันเผ็ดง่าย ถั่วเพิ่นสิบ่ค่อยใส่ บ่ใส่บักพริกหลายค่ะพี่น้อง ใส่เกลือนำจักหน่อยจั่งสิบ่ฟุ้ง บักถั่วตำให้มันแหลกเลยค่ะ ถ้าตำไม่แตกเนาะ มันก็จะบ่นัวเนาะ มันบ่เข้าพริกเข้าเกลือ บ่เข้าเนื้อ ไม่กินมันก็บ่นัว บ่แซ่บพี่น้อง วันนี้เราจะตำถั่ว ตำบักถั่ว บ่ใส่บักนาว แต่เราใส่บักกอก อุ้ย หน้านี้บักกอกหลายคักพี่น้อง ตำบักถั่วเจ แซ่บๆ เอาบักกอกตำลงไปนำกันก็ได้ค่ะ บักกอกสุกกำลัง สุกๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันแซ่บคัก ปวดแขนเหมือนเด้อค่ะนี่ ตำบักถั่ว แต่ว่าตำแล้ว โอ้ มันแซ่บอีหลีพี่น้อง ใส่บักกอกมันเข้ากันดี ซีอิ๊วขาวจักหน่อย เรามีมะเขือเทศอยู่นะ ใส่มะเขือเทศ สีสันน่ารับประทานเลย แซ่บขนาดเลยพี่น้อง ค่ะ ตำถั่วแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง